หลายคนก็แซวว่าเหมือนภาพแต่งงานเลย
เออเออ
ก็ฮาอยู่อะไร
เออ
ก็น่ารักดีค่ะ
ยังไง
หนูกับพี่นิกกี้แบบ หนูว่าเลิกมาตอนพูดตรงช่วงแรกอะเจือนอยู่แล้ว
อืม
แต่หนูว่ายิ่งยิ่งผ่านเวลานานไปอะเป็นยิ่งเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้น
อืม
เออ
พูดกันอย่างตรงไปตรงมาได้มากขึ้น
อืม
มันมีหลายครั้งหนูพูดตรงมันมีหลายครั้งมากที่ตอนที่เรายังคบกันหนูไม่ได้สามารถพูดเพราะหนูแคร์ความรู้สึก
เออเออ
แต่พอเป็นเพื่อนเราก็จะไม่สน
เออใส่ได้เลย
ฟาดฉ่ำใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าเออเออมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะที่แบบว่า
<laughs> สบายใจด้วย
สบายใจ
อืม
ชิลๆ
ตอนนี้ก็คือถ้าใครจะเห็นภาพก้อยกับนิกกี้สนิทสนมกันหรือเล่นอะไรกันก็คือปกติละ
เออ
เออ คือมันชิลขึ้นเยอะมากๆค่ะมันมีช่วงที่เราแบบว่า
เออ
ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเวลาช่วยทุกอย่างจริงๆ
เออเออ
แล้วทุกวันนี้ก็ถ่ายปกฉากกับพี่นิกกี้หรือว่าก็ต้องเจอเขาในงานต่างๆ
เออ
ก็รู้สึกว่าเออคนนี้ก็เป็นแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราเคยใช้ชีวิตมาแล้วเราก็เป็นมีมีความหวังดีต่อกันแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่มีการคุยอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางนั้นเลยแล้วเรื่องเดียวที่คุยก็คือเรื่องน้องหมาเหมือนเดิมแค่นั้น
เออ เออ
ก็แล้วลึกๆแล้วมันมีโอกาสไหมล่ะ
รีเทิร์น
มันมันจะมันก็ถามหลายงานแล้วเออ
ลงมาทุกวัน
เออ
ลึกๆแล้วมันมีไหม
ก็จะตอบเหมือนเดิมว่า ถ้าวันนี้อะ
อืม
แบบนี้ดีแล้วแต่ก็จะไม่พูดว่าไม่ละค่ะเนี่ยคือมันไม่ทางรู้พี่สมมติโทษนะหนูอายุห้าสิบ
อืม
เออ
เอาแล้วเอ้า
เออ
อยู่ดีเอ้ามันไม่มีทางรู้แต่สำหรับหนูวันนี้ปัจจุบันเนี้ย ที่เป็นอยู่อะหนูว่าถูกต้อง
อืม
กว่ามันสบายแต่ละคนมีเรื่องราวของตัวเองมันเออชีวิตมันสบายอะ
อืม
เอออ่ะ
ประมาณนี้